What is that look?
ลูกชายไม่ได้ boxing ซ้ำเด้อจ้า งึดน้ำลาย เฮ็ดจั่งใด กลับมาบ้านแล้วคุณเจ้า ลูกชายไม่ได้ boxing แล้วจ้า
Yeah, I think the heat will work. I'll check.
Yeah.
Thanks, yeah.
มานั่งคุยกันก่อน
That one downstairs. Just
ให้หนู
A little lamp on there. Unplug that and plug it in.
ทาลิปสติกก่อน ปากแห้ง เดี๋ยวจะ โอ้ย มาบ้านแล้วเด้อซุมเจ้า <coughs> กินอันนี้ก่อน กินยาดูแลผมก่อนนะคะ
Next time.
โอ้ เชม อุตส่าห์ตื่นแต่เช้า เตรียมตัวกันไป แต่ไม่ได้ boxing ซ้ำ มา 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 จะพูดให้ฟัง มาถึงบ้านแล้วเด้อจ้า นะ มาถึงบ้านแล้ว ลูกชายไม่ได้ boxing. No boxing today because the weight is not right.
He is 56, but the other person is 52.
Yeah, that's right. So that's why that's what happened. No, we live on the YouTube. ไม่นะเช็ค <laughs> ทำหน้า
Hi.
I will put heating on. It's cold in the house.
Only five people.
Fine.
Yeah.
สวัสดีค่ะ กลับมาบ้านแล้วนะคะ ลูกชายไม่ได้ชก เพราะว่าน้ำหนักเกิน ไม่มีใครน้ำหนักเท่าเขาค่ะ อายุเท่ากันแต่น้ำหนักไม่เท่ากัน เขาก็ไม่ให้ชกนะคะ
I look beautiful.
เพราะว่ามันไม่แฟร์ You look beautiful.
I look beautiful.
Wow.
How you look beautiful. Who say that?
I look me. I look different.
Different.
<laughs> Why do I look different? <laughs> The lighting looks different.
How you look Different?
มันคือ
เอา sing and singing to the people นะ
Chub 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 chub.
<laughs> อันนี้เชิบเชิบมาคาบเกิด
Chub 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 มาก็เกิบ
ขับป้าบักนัด
กาไปไปเป็นจุด
<laughs> ผู้หญิงแลนไล
อีบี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 
พอแล้วโอ้ยได้กลับมาซ้ำเด้อสุมเจ้า บ่ได้ชกซ้ำอุตส่าห์เตรียมตัวลูกชายก็เตรียมตัวมาดีแล้วจ้าซ้อมมาดี มาหนัก <coughs> ที่ผ่านมา <coughs> บ่ได้ขึ้นชกซ้ำไม่ได้ขึ้นชกซ้ำเด้อสุมเจ้า เอาไว้งวดหน้า
Was
งวดหน้าก็คงเป็นแบบว่า ไอ้ลูกชายก็ไปสกีแล้ว <coughs> เดือนหน้า เดือนใหม่นะจีบ่ได้ชก โอ้ย ไปซื่อๆไปเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นซื่อๆนั่นแหละนะจีโน่เนาะ <laughs> เอ้ยนางกระเสาอยู่ แต่แม่ก็ดีใจอยู่ลูกบ่ได้ขึ้นชกอุ้ยแม่ก็ย่านลูกเจ็บเนาะเนาะแต่ก็อันนั้นเสานำแกอยู่ แกก็ขึ้นแบบว่าแกก็พร้อมที่จะไปชกจังซี้อะไรลิงมะกอกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนค่ะมามีคุยกับเพื่อนๆอยู่ในไลฟ์ก่อนนะคะ บอกเพื่อนๆก่อนว่าพี่ของหนูไม่ได้ขึ้นชกแล้ว เพราะว่าน้ำหนักเยอะเกินไป น้ำหนักเยอะเขาฟิตเยอะเขาฟิตมาเยอะ มันก็เลยแบบไม่ได้ขึ้นชกนะจีเนาะมาคุยก่อนจีมาทักทายก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> No boxing? Why?
Because of the weighing scale said I'm too heavy. Can't fight.
<laughs> นั่นแหละค่ะน้ำหนักเกินไป ไม่ได้ไปซ้ำไปเล่นๆซ้ำโอ้ยอุตส่าห์ตื่นเต้นนะอืม You been excited นะ
I was excited, yeah.
Yeah.
Yeah, but
You ready for that fight นะ So the shame. That's okay.
Maybe next time.
Yeah.
Yeah. Maybe next time we'll be more energy, is it?
Yes.
More ready, is it?
ทำอะไรเอ่ยคุณอะ
Bang, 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 bang.
นั่นแหละ ก็เลยมาเลยบอกว่าไม่ได้ขึ้นชกแล้ว ลูกชายไม่ได้ขึ้นชกแล้วเด้อจ้า
Boba. Boba.
What's a boba?
Boba.
อะไร boba? บ้านก็หนาวหนาว Heating บ่ work บ่
It should be on now. Check back now.
Where you going?
From the shop.
Where you get some milk?
Hey?
Get some milk.
Milk.
Yeah.
Can you get some water for me as well?
She just burped.
Yeah. See, you lock the door after please.
Yes.
Yeah.
You go with Papaji?
Yeah.
อ๋อโอเค ไปกันหมดแล้ว มาถึงบ้านแล้วก็ไปกันหมดแล้วนะคะ ไปช็อปไปช็อปอะไรก็ไม่รู้เหลือแต่นางมึนอยู่ด้วย เนี่ยนางมึน โอเค wait นะคะ โอเค โอเค โอ้ย เสียใจนำลูกอยู่ ลูกก็เลยไม่ได้ขึ้นชกซ้ำลูกชายแม่นะ <laughs> อันนี้ก็หน้ามึนให้นี่เว้าบ่หยุดบ่หย่อนร้องเพลงมาเบิดไออยู่ในรถ ตั้งแต่ขึ้นรถจนมาถึงบ้านเว้าบ่ยอมหยุด
Her hair is black because she dyed it.
When?
She dyed it.
When? How you know?
Last year.
Last year? No, I don't know.
<laughs> I meant January. Her hair colour is the same as this colour.
No.
But she got jealous because it was lighter, so she thought it was going to be dark brown. So she dyed it and dyed it, and then it turned black.
พูดนะอ้าวแต่ว่าแม่อิจฉาผมสีเพิ่นว่าสั้นมามีไม่ได้อิจฉาค่ะ มามี not jealous ค่ะ <laughs> มามี beautiful more than you anyway. <laughs> นั่นแหละ โอ้ย ไปหาเอ็ดนั่นเอ็ดนี่กินก่อนนะจ้า เบิงมาบอกแล้วว่า ลูกชายไม่ได้ขึ้นชกแล้ว น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินโพด เอาไว้คราวหน้าค่อยไปใหม่เนาะลูกเนาะ Wait a minute.
Can you be quicker than this?
What?
Can you be quicker than this?
Wait, what?
I want to go
No. Where to your iPad then?
Upstairs.
Oh, got your hand freezing.
Right ไปอย่างนี้
Shaun the sheep, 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 <laughs> Shaun the sheep, sheep, sheep.
<laughs> นั่นแหละมาบอกนะคะว่าลูกชายไม่ได้ชก boxing แล้ว นั่นแหละ ก็เลยได้กลับมาบ้าน เขาก็ไปช็อปกันแล้ว เอาไว้คราวหน้านะคะ แล้วค่อยพูดกัน แล้วค่อยเจอกันใหม่นะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย